Prost แบรนด์ที่จะทำให้การดื่มของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดื่มได้นานขึ้น ดื่มได้สนุกขึ้น แถมแฮงก์กับเพื่อนได้ยาวนานขึ้น ส่วนผสมสำคัญหลักนะคะ L-Theanine กรดอะมิโนที่มีอยู่มากในชาเขียว ตัวนี้เป็นส่วนผสมสำคัญเลยที่ช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ active ขึ้นมา อีกหนึ่งส่วนผสมสำคัญค่ะ L-Arginine ตัวนี้แนะนำเลย ตัวนี้มีส่วนขยายหลอดเลือดนะคะ เพื่อให้ออกซิเจนน่ะทำงานได้ดียิ่งขึ้น สารสกัดตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ที่ปูนำมาใส่ก็คืออาร์ติโชกนะคะ ซึ่งมีสารไซนาลีน ตัวนี้ค่ะ ช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในส่วนของตับ ที่สำคัญยังช่วยป้องกันสารพิษนำสู่ร่างกายด้วยค่ะค่ะ
ค่ะ โรงงานของเรานะคะได้รับมาตรฐานครบครอบคลุมทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น จี เอส พี เอส เอส เอ ซี ซี พี นะคะฮาลาลนะคะก็สามารถส่งออกไปทางตะวันออกกลางได้ด้วยนะคะอิสลามมุสลิมนะคะสามารถรับประทานได้นะคะ แล้วก็อย.ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาตรฐาน worldwide เลย นั่นก็คือ Intertek ค่ะ
มั่นใจได้เลยนะคะว่าเราผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานนะคะ รองรับระดับ worldwide จริงๆค่ะ ทานง่าย อร่อยด้วย แถมไม่เมา